โอ้ย อย่างนี้ไอ้ ตั้นมันจะสู้ได้ยังไงวะ
ไม่ใช่ไง
คนละเรื่องกันเลย
ก็ขึ้นบนเวทีถึงรู้ว่าแข็งเป๊กเลย
ไม่ตอนนั้น ยังไม่ค่อยได้ซ้อมเลย
แข็งไหมพี่
ใช้ได้ใช้ได้ มากถ้าตัวเท่าพี่นี่กระเด็นกระจุยกระจายไปแล้ว
นี่สวย
ไม่น่าถอดพระเลย
มีผลด้วยเนี่ย
มีผลแล้วเนี่ยมีผลแล้วเนี่ย
เป็นด้านกำลังใจ
ใช่ใช่
สวย
วางตีนผิด
อ่ะมันไม่ใช่ให้ดูเลย ครับ
ตามมิด
อืม <laughs> มันไม่เคยปั้มอ้าวปั้มเหอะปั้มมาเลย
อูเมาส์
ปั้ม
เต็ม
ไม่รู้
เคยแบบหยอดเหรียญไหมที่แบบว่าเป็นแบบกระทิงแล้วเราแบบนั่งนานๆ
คนละความหมายอะเป่า
ยังไงอ่ะ ไม่เป็นไร
ก็ปั้มปั้มแหละถ้าปั้มธรรมดา
ได้ดีมาก
ปั้มไม่เป็นก็ลุกขึ้นนะหาทางเดินออก
ทาทำไม
ไม่ปั้มก็ลุกขึ้นไม่ปั้มก็ลุกขึ้น
เอาปล้ำไม่เป็น ไม่เป็น
ไม่ปั้มก็ลุกขึ้น ไม่ปั้มก็ลุกขึ้น
เดี๋ยวผมได้หาคู่ที่เหมาะสมให้ เดี๋ยวนะ